สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะไมซุงค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องแม่ลูกพาลุยอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้ก็มาเจอตอนบ่ายตอนสายตอนบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งแล้วแหละ ซึ่งก็ ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้ ไม่ได้มากินข้าวนะ เราจะมากินผลไม้ มะม่วงนั่นเองนะคะ ทุกคน ทุกคนเคยรู้จักมะม่วง พันธุ์นี้ไหม คือเขาเรียกพันธุ์มหาชนก เออ ชื่อสวยอ่ะ ชื่อน่ากิน <laughs> นี่ แล้วก็จะกินมะม่วงนะคะ ทุกคน นี่ ไม่มีแค่ลูกเดียวนะ มีสามลูกเลยนะคะ ทุกคน บอกว่าข้างในมันจะเป็นสีอะไรนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ กลิ่นหอม หอมมาก เพราะว่าเราซื้อมาหลายวันแล้วแหละค่ะ ทุกคนยังไม่ได้กิน โอ้ข้างในสีสวย อ่า คงจะหวานมากเลย เพราะว่าเราซื้อมาไว้วันสองวันแล้วก็แช่เย็นไว้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็เพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นนะ นี่ ช่วงนี้ก็อาจจะกินผลไม้ เพราะว่าผลไม้หน้าผลไม้นะคะ ทุกคนจะมีแก้วมังกร เงาะ มังคุด ดีนะคะ เราไม่กินของแพง เพราะว่าของแพงก็คือทุเรียนนั่นเอง ถ้าเรามักทุเรียนเราก็คงจะกินทุเรียนนะ แต่ว่าอันนี้ กินไม่ได้อะทุกคน สิ่ง สิ่งที่กินไม่ได้ก็ผลไม้มีอยู่สองอย่าง โอ้โห ข้างในจะเป็นสีนี้เลยค่ะทุกคน มีสองชั้นเลยนะคะ มันจะกรอบนอกแล้วก็นุ่มในนะทุกคน ชิมเลยนะคะ หอม หวาน อร่อยจริงๆ ผลไม้ที่ไม่กินก็จะมีอยู่สองอย่างนั่นแหละ ก็คือ อะโวคาโด กับทุเรียน ทุ ทุ ทุเรียนก็เคยพยายามกินแล้วนะคะ ทุกคน ไม่สามารถกลืนลงไปได้ กลืนลงไปได้นะคะ คือวันนั้นลอง ลอง ก็เห็นทุกคนกินทุเรียนเราก็อยากกินใช่ไหม แล้วก็ เอามือ <laughs> เอามือหนีบจมูกปิดจมูกไว้อย่างนี้ แล้วก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว แล้วก็พยายามกลืน ไม่ได้ค่ะ แสดงว่า ไม่ชอบจริงๆ หรือว่าวันข้างหน้าอาจจะชอบก็ได้ เขาบอกว่าถ้า ถ้าได้ชิมไป ครั้งสองครั้งนี้อาจจะชอบกินก็ได้นะคะ อันนี้นึกถึงตอนเด็กๆนะ เราจะกินแบบนี้เลย กินน้ำมือตัวเองเนี่ย อร่อย หวานหวาน น้ำมันย้อย <laughs> น้ำมือมันย้อย ดีนะไม่ทำให้ใครกินเพราะว่ากินคนเดียว <laughs> เราจะกินสองลูก กินลูกนี้ต่อเอาลูกนี้ดีกว่า คือเป็นแบบนี้นะคะทุกคนวันนั้นเราก็อยากกินอะโวคาโดเขาบอกว่ามีประโยชน์มากๆอ่าลองกินนะคะ กิน กินแบบไม่ใส่อะไรเลย วันนั้นกินไป ชิ้นเล็กๆอ่ะอันนั้นกินได้นะคะ แล้วก็ ครั้งที่สองเริ่มจะกินเยอะขึ้นกินครึ่งลูกอะทุกคน ซึ่ง เรากินครึ่งลูกก็ไม่ไม่ได้กินแค่อะโวคาโดอย่างเดียวนะคะเราจะกิน เอาเอาอะโวคาโดมาครึ่งลูกนึงแล้วก็ไปซื้อไอไอไอศครีมมาใส่นะคะทุกคนแล้วก็กินกับไอศครีมนี่แหละ ซึ่งแปลว่า ผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะทุกคน ขึ้นไส้ แน่นแน่นแน่นตรงหน้าอกมากแน่นแบบแบบมันไม่ย่อยอะทุกคนคือมันไม่ย่อยละมันคงไม่รับแล้วแหละอย่างเงี้ย แล้วก็ อาเจียน ปวดท้องมากปวดท้องโคตรทรมานเลยแหละ ปวดท้องมากๆแล้วก็อาเจียนด้วยท้องเสียด้วยนะคะทุกคน รู้สึกว่าเราไปอาเจียนในห้องน้ำอ่ะเรารู้สึกว่าโอ๊ยเหมือนจะตายแล้วอ่ะ คือ มันไม่รับเลยอ่ะกับพ่อเราไม่รับเลยอ่ะ อันนั้นเราก็รู้ละเราอาจจะแพ้หรือว่าเรากินไม่ได้เลยเราก็จะไม่กิน ทุเรียนทุเรียนนี่เพราะว่า เคยได้ชิมชิมแค่นิดเดียวอันนั้นมัน มันไม่สามารถกลืนลงไปได้ก็แค่นั้นเออเราก็อาจจะว่า แต่แบบว่าเราไม่ชอบกิน ที่เราชอบกินมากๆก็คือมังคุด มังคุดนี่สองสามโลก็หมดนะคะทุกคนคือชอบ ชอบมากนะมังคุดอ่ะ โอ้ถ้าเรากินข้าวมันมะม่วงนี่ ทุกคน อยากให้ทุกคนได้กินได้ชิม เออเออเออ เราก็ต้องกินอันนี้อีกละ อร่อย มัน มันก็จะเลอะเทอะประมาณนี้แหละ ถ้าเรากินแบบนี้ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะทุกคนวันหยุดก็เหมือนไม่ได้หยุด ซึ่งไปหาหมอ ไปหาหมอค่ะ เราไปหาหมอก็คือ ปวดไหล่ คือ มือข้างนี้นะคะเพราะว่าเป็นแม่ค้าเนาะแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวนี่คือไม่ง่ายเลยนะคะทุกคน ไม่ง่ายเลยจริงๆ เวลา ลูกค้าเยอะเงี้ยแล้วก็ได้ยกแขนตลอดเนี่ยคุณหมอบอกว่าถ้าจะให้หายมันก็คือไม่หายนะคะทุกคนเพราะว่า เราต้องยกแขนยกทำอะไรอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ย ถ้า มันก็อาจจะบรรเทานิดนึงคุณหมอก็ ฉีดยาให้หนึ่งเข็มแล้วก็ให้ยามาสามตัวนะคะจะเป็นยาคลายกล้ามเนื้อหรือว่ายาอะไรสักอย่างนึงอยู่ในกระเป๋า ต้องไปหาหมอเลยอ่ะเพราะว่ามันมันไม่ไหวแล้วอ่ะ นี่ เพราะว่ามื้อแรกเราก็กินไปแล้วนะคะทุกคน จะเป็นยาแก้อะไรบ้างเราก็ไม่ทราบเหมือนกันได้มาสามตัว ได้มาสามตัวเลยนะคะคุณหมอก็นัดอีกนะคะทุกคนนัด อาทิตย์ถัดไปแล้วก็ต้องไปหาหมอ ไปหาหมออีกรอบนึง เพราะว่าถ้าถ้าไม่เป็นหนักก็คือไม่ไปเลยอันนี้คือหนักมาก หนักจนแบบว่า เราเลิกงานแล้วเรากลับมา พักผ่อนแล้วก็คือยังปวดอยู่ ยกแขนขึ้นนิดนึงก็รู้สึกเลย เส้นขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคน รู้สึกว่าทำงานแล้วก็มันก็ไม่ง่ายเลยจริงๆกินดีกว่า ซึ่งสุกมาก สุกมากแล้วก็หวานมากโอ้โห สุกมากแล้วก็หวานมาก เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะที่เรา ทำร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เราทำกับข้าวเยอะด้วยนะคะทุกคน ไม่ได้ทำขายแล้วนะคะกับข้าวเนี่ยเราทำกิน ก็เลย อาจจะได้ใช้ ข้างนี้เยอะเกินไป อืม แต่ว่าเพื่อน เห็นเพื่อนบอกว่าชอบกินกับข้าว กินมะม่วงกับข้าวเปล่าร้อนๆเลยนะคะทุกคนแต่ว่า แม่ก็ยังไม่ได้ลองทำกินเลยนะคะ กินแบบแบบนี้ หวาน เนี่ย ก็จะมีสองชั้นนะทุกคน จะให้ทุกคนดู ชั้นเนี่ยมันจะฉ่ำแล้วก็จะนิ่มนิดนึงแต่ว่าข้างนอกนี่ยังยังไม่ค่อยนิ่มนะคะ มือเปื้อน มีแต่น้ำมะม่วง หวาน แต่ว่าถ้าใครชอบกินนิ่มเออถ้าใครไม่ไม่ชอบกินนิ่มนะ แล้วก็ไปซื้อมาตอนที่มันเหลืองเหลืองนิดนึงแล้วก็ ข้างนอกมันจะกรอบถ้าข้างนอก ข้างนอกนี้นะคะชั้นนี้มันจะกรอบแล้วก็ข้างในนี้มันจะนิ่มนิดนึงอันนั้นยิ่งอร่อยนะคะทุกคนอันนี้เรามาไว้วันสองวันแล้วตอนที่ซื้อมาก็ ไม่ค่อยนิ่มขนาดนี้นะคะ แล้วก็ไม่ได้กิน เพิ่งแต่ได้กินตอนที่มันนิ่ม อร่อยอ่ะ อร่อยร้อนอ่ะทุกคน พัดลมสองตัว เราจะเป็นข้างกินให้ข้างนี้พักผ่อนไว้ก่อน เพราะว่าเราค่อนข้างใช้งานมันเยอะ ข้างซ้ายก็เยอะเหมือนกันอยู่เพราะว่า ทุกครั้ง ข้างนี้อาจอาจจะไม่ค่อยได้ขยับเยอะเนาะ ว่าเราจับจับถ้วยก๋วยเตี๋ยวงี้แต่ข้างนี้อาจจะเป็น จับนู่นจับนี่จับนู่นจับนี่ตลอดเวลา เวลาเป็นเส้นเล็กแห้งอย่างเงี้ยนะคะทุกคน ค่อนข้างได้คลุกคลุกเยอะไปนิดนึงแต่ถ้าเป็นบะหมี่เส้นใหญ่อย่างนี้ก็อาจจะ เวลาเราเวลาลูกค้าสั่งแห้งอาจจะไม่ไม่ค่อยได้คลุกเยอะเนาะเวลา เส้นเล็กเนี่ย ถ้าน้องๆลวกมาไว้ อ่ะ สองสามถ้วยเรียงกันนี้นะคะประมาณสามถ้วยถ้วยที่สามเนี่ย เราต้องทำให้ไวแล้วนะคะ ถ้าเส้นเล็กเริ่มเย็นนิดหนึ่งมันจะก่อตัวติดกันเป็นก้อนเลยนะคะทุกคนเราก็ต้องไวเวลาลวกขึ้นมาเราก็ต้อง ต้อง รีบคลุกอ่าน้ำมันกระเทียมเจียวรีบคลุกเลยนะคะมันถึงจะ ไม่ติดเนาะถ้าแบบว่า ถ้าเราทำ ทำช้าอย่างเงี้ยติดติดแน่นอน เส้นเล็กนี้นะคะ ทำไปจมไป กินไปจมไปนะคะทุกคน <laughs> ทำงานอะไรก็ไม่ง่ายนะคะทุกคนกว่าจะได้ตังค์มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ ซึ่งรู้สึกว่ามันไม่ง่ายเลยอะ ปอกไปสองลูก ไม่รู้ว่าจะหมดไหม เริ่มอิ่มแล้ว หวานหวานหวาน
โอ้โหไม่เห็นทำอะไรอ่ะ
ถ้าผู้สูงอายุคนสูงอายุอาจจะกินเยอะไม่ได้นะคะ เพราะว่า
เมท
อาจจะหวานกว่า น้ำตาลเลยก็ได้นะ เขาบอกว่าน้ำ น้ำตาลในผลไม้ก็มีเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าเราก็ชอบกินเนาะทุกคน อาจจะมะม่วงลูกสองลูกนี่กินได้นะคะ ทุกคน ถ้าเวลากินมะม่วงนะ เป็นลูกสองลูกเนี่ยคือกินเลย แล้วก็ อะไรอีกนะ ที่เราชอบกินเยอะอะ ส้มส้ม ส้มก็กินเยอะ กินเยอะเหมือนกัน ลูกใหญ่มากเห็นทุกคน จะไปคืบเลยนะคะ ช่วงนี้หน้านี้คืออันนี้ออกเยอะนะ แต่ว่าช่วงก่อนๆก็จะเป็นน้ำน้ำดอกไม้ช่วงอันนานนี้จะออกเยอะแต่หน้าเนี้ย น้ำดอกไม้ไม่ค่อยมีละ จะเป็น มหาชนก มหาชนกเวลาเราซื้อมาใหม่ๆ ถ้าคนที่ไม่ชอบกลิ่นนะ จะบอกว่าเหม็นมากนะคะ ทุกคนคือ ตอนที่ตอนซื้อมาวันแรกอะแม่ก็รู้สึกว่าทำไมกลิ่นมันแรงจังเลย แต่วันสองวันไปหายกลิ่นหาย ไปเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแม่ลูกด้วยนะ เป็นกำลังใจให้แม่ลูกพาลุยด้วยนะคะ ตอนนี้ ลูกอยู่ตรงนู้นละ เหลือแต่แม่ แม่พาลุยแล้วกันนะคะ ลูกแม่ น้องกำลังโต เพราะว่าน้องขี้เกียจช่วงนี้ เขาขี้เกียจเราก็ไม่บังคับนะ แต่ก็ทำคนเดียวก็ได้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไม่ซุ้ม